สวัสดีครับ หมายสูงค่าตอนดาวิเดียนก็ได้มาสอนปันความไทยเมื่อเด็กขึ้นรถแท็กซี่รถรับจ้างไหนคะเนาะเหมือนเจ้าหน้าห้องหัวกำไทยลกเมืองใต้มาไหนก็พอลงดีกว้างวินเนี่ยไหนก็เขาขึ้นสิบกว่าที่อองเซานั่นไหนเขาได้เลยขี่รถแท็กซี่กว่าไหนคะเนาะรถแท็กซี่ก็ได้ส่งมาถึงที่โอเคเอานักสุดไหนก็มาด้วยค่ะเนาะ Learning Thai by me ก็อันนี้เป็นชื่อ Facebook Page กันเนาะขอถอมที่นั่นได้กันเลยค่ะนะก็เทคไลค์เทค follow เทคแชร์นำๆกันเนาะโอเคกำไดเขาเตมากว่าก็กว่าเห็นความไทยจำกันค่ะคุณจะไปไหนครับคุณจะไปไหนครับนะเจ้าแท็กซี่เขาได้ถามเนาะเขาได้ว่าคุณจะไปไหนครับสุดเดกันเลยเนาะกำในเขาได้ว่าคาเดกวาตี้ฉันฉันต้องการไปที่ฉันต้องการไปที่ที่ไหนก็เข้าใส่ปันออนเตียนเขาได้กว่านั่นเนาะมันจะเข้าได้กว่าที่โรงแรมอันไหนนะครับใส่บัญชีโรงแรมนั่นเนาะใส่บัญชีโรงแรมแล้วก็ใส่บัญเวงเหนอ่าเอิงจะนั่นขนาดเนาะจำหน้า address อันเขามีไว้ก็ลาดในเขาแล้วนะใส่เขาก็ที่ไหนกำในเฮาลาดว่าเฮาโหลไรกว่าที่เฮงเล็กในไหนคำไทยว่าพวกเราต้องไปตามอ่าอันนี้หอหีบในเอ็มป้าเนาะพวกเราต้องไปตามที่อยู่นี่พวกเราต้องไปตามที่อยู่นี่พวกเราต้องไปตามที่อยู่นี่จุ่มเฮาโหลไรกว่าจอมที่อยู่อันไหนเนี่ยอ่าเตียนหอหีบในแดมป้านะเอาออกแปดกำในขึ้นลาดว่าจ้อยกว่าส่งที่ในจองลายนะเนาะตีแน่ใส่บันที่อยู่นั่นน่ะเนาะคำไทยเดี๋ยวว่าคุณช่วยพาผมไปที่ไหนก็ลาดปันที่อยู่แล้วก็ได้ไหมเนาะเหมือนจะเฮาว่าเขาเด็กกว่าห้องยาไหนก็ลัดชื่อห้องยานั่นเนาะเหมือนจะเฮาว่าห้องยาธนบุรีเนี่ยก็คุณช่วยพาผมไปที่โรงพยาบาลธนบุรีได้ไหมว่าห้องยามันมีหลายตีเนี่ยก็เขาได้ลัดป้าอองตีนะห้องโรงพยาบาลธนบุรีเนาะคุณช่วยพาผมไปที่โรงพยาบาลธนบุรีอ่าบางกอกน้อยได้ไหมเนาะโรงพยาบาลธนบุรีเนี่ยมันมีที่บางกอกน้อยเนี่ยก็เขาว่าโรงพยาบาลธนบุรีบางกอกน้อยนะโอเคการในมาแทงจ่องศูนย์เนท่าเนี่ยเนาะคำในคำไทยเดี๋ยวว่าคุณรีบไหมครับคุณรีบไหมครับจ่องสุรีบเนท่าเนี่ยเนาะคำใน เขาได้ว่าใจเอาค่ะเขาหิบเอ็ดหิบเน็ตอีกหนึ่งฮอไว้อีกหนึ่งค่ะเนาะใช่ค่ะฉันรีบค่ะช่วยขับเร็วๆนะคะใช่ค่ะฉันรีบค่ะช่วยขับเร็วๆนะคะใจยาวค่ะฮิบอฮอไว้หนึ่งค่ะหน้าคาในเป็นตอนดาก้นยิงอะเนาะครับในเป็นตอนดาก้นซ้ายเนี่ยกันเนาะโอเคกำในเฮาได้ว่าห้อมฮิปเนี่ยกันเนาะอำค่าคาห้อมฮิปแนทนะคำไทยได้ว่าไม่ครับผมไม่รีบครับไม่ครับผมไม่รีบครับอ่าครับในตอนดักก้นซ้ายกันเนาะพอกันยิงก็ไม่ค่ะฉันไม่รีบค่ะเนาะโอเคคำในจ่องสู่ได้ขึ้นตั้งไว้ความไทยห้องว่าทางด่วนนะจ่องสู่ได้ขึ้นตั้งไว้คุณต้องการขึ้นทางด่วนไหมคุณต้องการขึ้นทางด่วนไหมคำในเดว่าแทงกาตั้งไว้มันได้เสียงกลางอะเนาะกาตั้งไว้ในแต่เป็นคนขี่ก็จ่ายกันเนาะเจ้าแท็กซี่คำเขาออกนะเขาออกกลางคนขี่จอมเดี๋ยวไรออกกลางเดี๋ยวไรจ่ายกาเส้นตั้งไว้กันเนาะบางทีก็ห้าสิบใช่ไหมกันเนาะกาตั้งไว้คำไทยห้องว่าค่าทางด่วนค่าทางด่วนที่ในสายปันอ่ากาขันเงินนะค่าทางด่วนเหมือนจะห้าสิบบาทนะครับค่าทางด่วนห้าสิบบาทค่าทางด่วนห้าสิบบาทโอเคเตกว่าหิมเหลอเจ้าแท็กซี่ได้ถามมาเนาะเตกว่าหิมเหลอช่วงไหนครับช่วงไหนครับหิมเหลอซอยเหลอใครว่าแน่เนาะเขาก็ตอบกว่าจื้อซอยอันเฮาเตกว่านั่นขนาดเนาะซอยสี่สิบสี่ทับหนึ่งอ่าเฮาลาดว่ามันเป็นซอยสี่สิบสี่ทับหนึ่งนะเนาะซอยสี่สิบสี่ทับหนึ่งค่ะซอยสี่สิบสี่ทับหนึ่งค่ะพอหลัดในซอยยาวก็อ๋อมันก็ได้ปองใจกันนะเนาะพอหลัดก็ที่ซอยแล้วมันฮู้ว่ามันโลเกินเนาะแต่สีก็กำในถึงยาวจ่องได้เข้าซอยแน่เนาะเจ้าแท็กซี่ได้ว่าถึงยาวจ่องได้เข้าซอยนะถึงแล้วต้องเข้าซอยไหมครับถึงแล้วถึงแล้วต้องเข้าซอยไหมครับปอเฮาตอบว่าเข้าค่ะอ๋อนะเข้าค่ะเข้าค่ะเข้าไปเลยนั่นก็แหละเข้าค่ะนั่นก็แหละนะปอตอบว่าอำโลเข้าค่ะก็ตั้งนอซอยในก็ไหลเย้านะเขาตอบคำไทยว่าไม่ต้องค่ะจอดหน้าปากซอยเลยจ้าไม่ต้องค่ะจอดหน้าปากซอยเลยจ้าจ้าในก็แหละค่ะในก็แหละนะครับในก็แหละค่ะไม่ต้องค่ะจอดหน้าปากซอยก็ได้เลย จอดหน้าปากซอยได้เลยจ้า โอเคกันนะอันนี้ว่าเป็นความไทยตอนตาเมื่อขี่รถแท็กซี่กว่าอองตีลือเศร้าเฮาหน่อยกันเนาะเมื่อมาเมืองไทยเมืองเมืองเนี่ย เอาค่ะอยู่อย่างว่าวิดีโอนี้ก็ได้เป็นพอลีตอนตากูก็อีกกันนะ พบกันมีวิดีโอใหม่ทางด้านหน้าค่ะมาสักค่ะ